เราคงเคยได้ยินคำว่าแม่บ้านอาหารถุงกันมาบ้างแล้วนะครับ ซึ่งปฏิเสธไม่ได้ว่าการเปลี่ยนแปลงของสภาพสังคม และการใช้ชีวิตของผู้คนที่มักจะนึกถึงความสะดวกสบายเป็นลำดับต้นๆทำให้ร้านจำหน่ายอาหารส่วนใหญ่ เลือกใช้ถุงพลาสติกในการบรรจุอาหารไม่ว่าจะเป็นอาหารร้อน อาหารเย็น หรือสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ ก็ไม่พ้นที่เรามักจะได้ถุงพลาสติกติดมือกลับบ้านด้วยเสมอ ถุงพลาสติกที่ใช้ในท้องตลาดนั้นมีมากมายหลายประเภท แต่ละประเภทจะมีคุณลักษณะการใช้งานที่แตกต่างกัน แต่หากนำถุงพลาสติกมาใช้ผิดประเภท อาจก่อให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพได้ ดังนั้นทุกครั้งที่ซื้อสิ่งของต้องสังเกตให้ดีว่าถุงพลาสติกที่พ่อค้าแม่ค้านำมาใส่ให้นั้นถูกประเภทกับการใช้งานหรือเปล่า ถุงพลาสติกที่นิยมใช้ในบ้านเรามี 3 ประเภทได้แก่ ถุงเย็นเป็นถุงพลาสติกที่ทำมาจากเม็ดพลาสติกชนิดความหนาแน่นต่ำที่เรียกว่าโพลีเอทิลีน ตัวถุงจะมีลักษณะค่อนข้างใส นิ่ม ยืดหยุ่นพอสมควร โดยถุงเย็นจะนิยมใช้บรรจุอาหารแช่แข็ง สามารถทนความเย็นได้ถึง -70 องศาเซลเซียส ซึ่งถุงเย็นจะทนความร้อนได้แต่ไม่มากนัก ถุงร้อนส่วนใหญ่จะทำมาจากเม็ดพลาสติกที่เรียกว่าโพลีโพรพิลีน จะมีลักษณะใสมาก และมีความกระด้างมากกว่าถุงเย็น ไม่ยืดหยุ่น สามารถบรรจุของร้อน และอาหารที่มีไขมันได้ เพราะสามารถทนความร้อนได้ถึงจุดเดือด 100 ถึง 120 องศาเซลเซียส แต่สำหรับอาหารที่ทอดเสร็จใหม่ ควรพักเพื่อให้อุณหภูมิลดต่ำลง ก่อนนำไปบรรจุถุง เพราะอาจมีความร้อนสูงกว่า 120 องศาเซลเซียส ถุงหูหิ้ว หรือถุงก๊อบแก๊บ จะทำมาจากพลาสติกโพลีเอทิลีน เช่นเดียวกับถุงเย็น แต่ส่วนใหญ่จะเป็นถุงที่ถูกใช้แล้ว และนำกลับมารีไซเคิลใหม่ และใส่สีสันให้ดูสวยงามมากยิ่งขึ้น จึงไม่ควรนำไปบรรจุอาหาร โดยเฉพาะอาหารร้อน หรืออาหารที่มีไขมัน เพราะจะทำให้สารเคมีหรือโลหะหนักจากถุงพลาสติกออกมาปนเปื้อนกับอาหาร และเข้าสู่ร่างกาย เมื่อได้รับเป็นประจำ จะเกิดการสะสม และก่อให้เกิดมะเร็งได้ การนำถุงเย็นไปบรรจุอาหารร้อน หรือนำถุงหูหิ้วไปบรรจุอาหารประเภทต่างๆ ถือเป็นการใช้ถุงพลาสติกที่ผิดประเภท และสามารถส่งผลเสียต่อร่างกายได้ทั้งนั้น วิธีการป้องกันที่ดีที่สุดคือ การเลือกใช้ถุงพลาสติกให้เหมาะสมกับอาหารที่ใส่ หรือเป็นไปได้ควรใช้ตะกร้า หรือถุงผ้าในการจับจ่ายใช้สอย เพราะนอกจากจะไม่ต้องเสี่ยงกับสารปนเปื้อนที่มากับการใช้ถุงพลาสติกผิดประเภทแล้ว ยังเป็นการช่วยลดปริมาณขยะให้กับโลกเราได้อีกด้วยครับ กรมอนามัย ส่งเสริมให้คนไทยสุขภาพดี